เอาล่ะเธอคิดว่าควรไปเปิดที่ไหนดี
เอา kazuha
ใช่ต้องไปที่ไหนดี
ไปเรือเป๋โตไม่ก็แบบที่อินาซึมะ
ที่นาซึมะเหรอ ตรงไหนเหรอ นี่เหรอ
หน้าปราสาทไรเดนไม่ก็ริโตะ
ตรงนี้คือไรเดนปะ
อ่าเฮีย
เอาล่ะ เราต้อง เป็นธาตุลมให้หมด เอาล่ะ เอาเฮ้ย มีลมแค่นี้ ตัวอะไรดีอ่ะเธอ
เอามาเป็น
ใช่ใช่
เผื่อเป็นไอ้นี่
ตัวอะไรสนิทกับ kazuha สุด
เป๋โต
เออก็ต้องเป็นเบยโด มันอ่านว่าเป่ย
ข้างๆบาบาร่า
บาบาร่า
เป๋ โต
อยู่ไหนนี่ อันนี้ไง เอาล่ะ
ข้างๆบาบาร่าบาบาร่าอยู่ไหน
ขอให้ลมทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้ <laughs> วู้ นายรอฉันอยู่ใช่ไหม
ได้ใครนะจะได้ใครนะ
kazuha ทุกคน ทุกคน นายพา kazuha มาด้วยใช่ไหม ฉันขอร้องล่ะ ตัวสุดท้ายเหรอ เย้ ว้าว
เย้
เย้ วู
ยินดี้ด้วย
ตัวสุดท้ายพอดีเลย yes
Yes
ไบโดทำดีมาก โอ้โหเธอดู เลขตรงนี้สิ
00จนแบบ300%
ก็เพื่อ kazuha ฉันเก็บมาพอดียังไงล่ะ อ้านาย ไหน ว้า
ลูกรักเผยโตเลยนะ น่ารักอ่ะ ไม่จะไม่โดนตก
ปูมว้าว <laughs> ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ดีใจจัง
นี่ต่อไปก็คือฟาร์มให้น้อง
ใช่
<laughs>
นี่แหละอันนี้มัน
ดาบนี้เราใส่ให้ตัวซับแทบทุกตัวเลยอะ ไอ้ดาบที่ฉีฉีของเธออะ
อืม งั้น bye bye ชีชี เอ้ยเธอ
<laughs>
อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือ เอ่อ เอ้ยไม่ใช่ อวดเพื่อนไงล่ะ อันไหนนะแก้ไขข้อมูล
เป็นรูปปะ
อ้าวโมนาฉันไล่เธอออก
อ๋อแต่ตรงนี้
ออกไป
เฮ้ยเอาติโกดาออกก่อน
อันนี้ เย้ โอ้โหเราห้าดาวของเรา <laughs> ปั้นไม่สุดสี่ตัว เดี๋ยวตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็รอหอกดีๆมา การยูกับจงลี่คือโอเคละ ก็คือเล่นได้เลย
เราจำไม่ได้ว่าเราตั้งใครไว้มั่ง แต่ตั้งน้อยอ่ะ
เย้ ไหนดู skill หน่อย เฮ้ยไม่นานนี่7 วิเองเธอ
อ๋อ
แป๊บแป๊บก็รวบได้แล้วขอบคุณเบยโด